คุณผู้ชมคะถ้ายังจำกันได้2สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเรานำเสนอเรื่องราวของ2หนุ่มนะคะรุ่นคุณปู่ค่ะที่อายุแม้ว่าจะเลยขึ้นไปถึง 70-80 แล้วแต่สุขภาพยังแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะเพราะว่าได้ดูแลสุขภาพมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยทีเดียวปัจจุบันนะคะลูกๆหลานๆเนี่ยเขาดูแลครอบครัวอย่างไรดูคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่างไรที่สำคัญเรื่องจิตใจเราเข้าใจเขามากแค่ไหนวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้มาคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะครับเป็นคุณหมอผู้คลุกคลีอยู่กับผู้สูงอายุเจอเหตุการณ์มาหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับขอต้อนรับแพทย์หญิงสิรินธรฉันสิริการครับหัวหน้าหน่วยเวชศาสตร์ผู้สูงอายุภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนุ่มสาวสวยทั้งคู่
ค่ะคุณหมอคะเวลาเราดูแลผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องทำความเข้าใจโดยเฉพาะว่าเรื่องที่เราต้องเข้าใจมากที่สุดในตัวเขา
เปราะบางอะไร
เปราะ
โอ้ใช่
เงี้ยครับอือหือ
บางค่ะสิ่งที่อาจารย์เจอว่ามีปัญหาเยอะเลยก็คือบางครั้งเนี่ยด้วยความรักใช่ไหมคะบางทีพอเรารักเนี่ยเราก็อยากให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็น
อือหือ
นึกออกไหมคะ
เหมือนกลับกันนะสมัยเราเด็กๆกัน
สมัยเป็นเด็กๆเขาก็บอกรักนี่นะเป็นอย่างนี้นะไม่ให้ไปเป็นห่วง
อือหือ
นะคะบางครั้งเราก็จะเจอว่าที่จริงไม่ได้ล้างแค้นนะไม่ได้ล้างแค้นนะคะแต่ว่าหมายความว่าอาจารย์ก็ดูเงี้ยดูสิไปอีกแล้วนะคะคือมีหลายประเภทนะคะบางประเภทก็คือพ่อแม่อยากช่วยตัวเองเยอะๆเพราะเขาคิดว่าเขาไปได้
<laughs> อืม ค่ะ
อืม
นะคะเขาก็จะไปเองบางคนก็บอกว่าขี้เกียจรอคนขับรถเขาขออนุญาตปีนขึ้นรถเมล์ไปหรือขึ้นแท็กซี่ไป
อืม
ลูกบางคนก็จะแบบว่าโอ้อาจารย์ดูสิดูเผลอแป๊บเดียวไปซะแล้วนะคะ
อ๋อ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันไปได้นะแต่ว่าจริงๆก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกอาจารย์
อืม
เอ๊ะมันยังไงนะคะ
<laughs> แต่ทั้งหมดจริงๆมันเหมือนแบบเป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็อย่างนี้ไหม
อืม
ใช่มันเรื่องของจิตใจและเรื่องของแต่ละคนค่ะนี่พอคนถามบอกอาจารย์เราต้องดูแลยังไงเราต้องพาเขาไปไหมหรือเราต้องยังไงอาจารย์ว่า
อืม
เราเนี่ยต้องเข้าใจเขาซะก่อน
อือหือ
ว่าจริงๆเนี่ยเขาเป็นแบบไหน
ค่ะ
บางทีอาจารย์ก็จะพูดเล่นๆว่าเขาเป็นพันธุ์ไหน
อ่า
นะคะเขาเป็นพันธุ์ไหนคือบางคนแบบว่าพันธุ์บอกว่าเธออย่ามายุ่งฉันเองนะคะ
อืม
อืม
เราก็ต้องเข้าใจเขาแต่ว่าเราก็ต้องเอื้ออาทรเขาบอกแม่ไปอย่างนี้ไว้นั่นยังไงไหมอยากให้ช่วยตรงไหนถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่เป็นไรไปได้แต่เราเห็นว่าโอ้โหเขาต้องแต่ตีสี่เราก็บอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมมาขยับตรงนี้บางคนเขาก็จะห่วงคนอื่นมากกว่านะคะเขาก็บอกว่าลูกก็งานยุ่งอาจารย์
อืม
อ่าใช่
เขาก็
อ่าจะเป็น
ใช่
จะต้องไปอย่างนี้เราไปได้เราก็ไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสำหรับคนอย่างนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าแม่แม่ให้เขาได้ทำบุญกับพ่อกับแม่บ้าง
เยอะ อืม
อ๋
จริงให้โอกาส
ใช่ไหมนะ
อ
เนาะ
ให้โอกาสเขาทำบุญบ้างแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าไปเรียกร้องเขาว่าเอ้ยฉันไปอย่างนี้เธอต้องตันฉันทุกย่างก้าวก็ดูว่าเขาสะดวกไหม
อืม อืม
ก็ต้องบอกเขาก่อน
คือโดยส่วนมากก็จะเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับถ้าสมมติต้องตื่นเช้าผู้หลักผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อก็ต้องไปหาคุณหมอแต่เช้า
ใช
ใช่
บางทีต้องเดินทางเองลำบากอะไรเงี้ยครับ
่
ค่ะ
แล้วก็กลัวว่าถ้าสมมุติว่าลูกจะต้องตื่นไปส่งเดี๋ยวจะไปทำงานไม่ทัน
อืม
ใช่
ไม่เป็นไรไปเอง
ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆอาจารย์คิดว่าแล้วแต่บางคนเขาก็ยินดีนะที่เขาไปเองแล้วเขาไม่เป็นภาระ
อือหือ
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยเขาก็แอบน้อยใจนิดๆ
เออ
เพราะ
อืม
ทำไมลูกอืม
เขาเห็นคนอื่นไป
มีลูกหลานจูงไปอะไรอย่างนี้
อาจารย์ไม่เคยมา อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ก่อนว่าคนข้างๆเราเนี่ยเขาเป็นพันธุ์ไหน
อ๋อรู้นิสัยเนาะ
เขาเป็นอย่างไหนใช่ค่ะแล้วก็แต่หนูอย่าลืมว่าลูกเวลาที่เปลี่ยนไปเนี่ยคนเราก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน
อือหือ
อาจารย์ก็พบว่าคนที่เคยแข็งแกร่งแล้วก็เคยดีเนี่ยพอเวลาเปลี่ยนไปหรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเช่นเขาไปหกล้มสักป้าบหนึ่ง
ค่ะ
อือหือ
เขาจะเสียละเขาจะถดถอยมาละเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ที่สองก็คือผู้สูงอายุด้วยค่ะต้องบอกก่อนนะคะคนนี้อาจจะมีงานมีธุระเขาอยากไปแต่บอกเขาเมื่อวานนี้แล้วบอกวันนี้จะไปเขาก็ปรับอะไรไม่ได้บอกว่าบอกก่อนถ้าเขาบอกก่อนเนี่ยเขาสามารถจะปรับเปลี่ยนได้หรือบางครั้งกับที่อาจารย์เจอไข้เนี่ยก็จะบอกเขาบอกว่านี่คราวหน้าอาจารย์จะนัดคุณแม่คุณวันนี้นะคุณสะดวกไหมเขาก็จะเปิดโฉนดเข้ามาดูโอ้อาจารย์ขาวันนั้นหนูไม่สามารถค่ะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ขยับอีกสักอาทิตย์ได้ไหมอันนี้ก็คือเป็นการ
อืม
นัดหมายล่วงหน้
ตกลงล่วงหน้า
นัดหมายกันใช่แล้ว
า
อืม
ก็เขาก็จะเตรียมของเขา
อือหือ
นะคะอาจารย์ว่าคุณสองคนก็คงเหมือนกันถ้ารู้ว่าที่บ้านเขาจำเป็นอย่างนี้หรือว่าแม่จำเป็นต้องอย่างนี้เนี่ยนะคะเราก็จะบอกเราก็จะขยับงานเราได้
สลับสับเปลี่ยน
เออ
ใช่
หมุนเวียนเวลาอะไรก็ว่าไป
มันก็จะทำให้ทุกคนไปด้วยกันได้แต่บางคนก็ไม่บอกพอถึงเวลาก็มาบอกตอนเย็น
กระทันหันปุบปับอืม
บอกพรุ่งนี้แม่จะไปหาหมอนะแกว่างเปล่าอ้าวนะคะตอนนี้เขามีประชุมอยู่เขาก็จะเลื่อนไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสองฝ่ายต้องเข้าใจกัน
<laughs> อืม
อันนี้โดยส่วนมากก็จะเป็นเหตุการณ์ที่แบบออกไปข้างนอกบ้านแล้วจริงๆเหตุการณ์ในบ้านแหละครับแม้กระทั่งแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเตรียมอาหารไว้แล้วไม่ยอมรับประทาน
ค่ะ อืม
ทำของโปรดให้หรืออะไรเงี้ยครับบางทีมันเป็นด้วยเราเหนื่อยมาจากงานกระทบกระทั่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้มาปรึกษาบ้างไหมครับ
มีค่ะ ก็คือหมายความว่าเราก็อยากจะให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ
อือหือ
อืม
อาจารย์คิดว่าอันนี้สำคัญนะคะก็คือว่าเราคิดว่าอันเนี้ยเราทำดีที่สุดสำหรับเขาเราอยากให้เขาอย่างนี้แต่
อือหือ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของที่เขาอยากได้
อืม
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่านี่สำคัญแล้วก็อันที่สองเนี่ยที่สำคัญมากๆเลยก็คือคุณต้องรักเขาอย่างที่เขาเป็น
อือหือ
พ่อแม่เราไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นเหมือนกันเราก็ไม่ใช่เหมือนกับลูกคนอื่น
ค่ะ
อือหือ
ถูกไหมถ้าหากว่าเขาเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนข้างบ้านเราก็ เนาะเซ็งเนาะ
น้อยใจเนาะ
<laughs>
แต่ทำไมเราก็บอกว่าแหมแม่ดูสินะคนนั้นเขาชอบกินอย่างนี้ก็ฉันไม่ได้ชอบกิน
เออ เออ
นะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนหลายคนจะบอกอาจารย์บอกว่าโอ้โหอารมณ์ไวเหลือเกินเหวี่ยงเหลือเกินเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยว
อือหือ
นิดหนึ่งขึ้นละอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็นั่น นิดนึงขึ้นแล้วอาจารย์คิดว่าอย่างนี้ฮะ เราเจอว่าคนบางคนเนี่ยถ้ามีเรื่องบางอย่างที่เขาถ้าภาษาหมอเราเรียก unmet need คือความปรารถนาที่ไม่ได้ประสบ
อืม
ผลที่ต้องการ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะหงุดหงิดหนูคิดดูว่าถ้าเราได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเราอยากได้อะไรก็พอสมควรนะคะถึงเวลานั่นก็ถ้าเราอยากเล่นเกมบ้างก็ให้เล่นแต่บอกว่าตอนนี้หยุดแล้วเราที่จะให้เราหยุดก็ไม่ได้บอกเราว่าพอแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าบอกว่าลูกอีก10 นาทีนะลูกนะ
อืมเอาอย่างนี้
เราก็ happy ถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอะไรที่เป็นอีกแบบหนึ่งบอกอย่างนี้ทำไมบ้านนู้นเขาทำอย่างนั้นทำไมลูกฉันต้องเป็นอย่างนี้เราก็ไม่
ค่ะ เอออันนี้นอกแนวบน
นะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะผู้สูงอายุก็เหมือนกัน
<laughs> ค่ะ อืม
ต้องรักเขาอย่างที่เขาเป็น
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกลูกทุกบ้านน่าจะเจอกันนะคะหลาย ๆ เรื่องคือเรื่องของห่วงสุขภาพคุณพ่อคุณแม่เรื่องของการรับประทานบางอย่างเนี่ยบางท่านท่านทานไม่ได้อย่างเรื่องสุขภาพส่วนตัวเบาหวานไขมันความดันเองเราเห็นเราก็ห้าม
ถูก
ไม่อยากให้แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางทีมาห้ามฉัน
ไม่ได้เหรออะไรเงี้ยฉันอยากกินอะไรเงี้ย
ไม่ได้นะ อย่างนี้
อย่านะวันหนึ่งบอกว่าอีตอนเนี้ยอยู่ไม่ให้กินอีกหน่อยพอถึงเวลาอย่ามาเคาะฝาโลงให้กินนะอ้าว
อันนี้แสดงว่าต้องเจอแบบนี้แน่
ก็เลยบอกว่าแม่จริงๆเนี่ยเขาอยากให้อยู่นานๆแต่ว่าเราต้องมีวิธีบอกค่ะที่สำคัญคือเวลาที่คนไข้มาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะไม่ดุเพราะว่าถ้าดุเนี่ยค่ะเขาจะหนีไป
อืม
เพราะว่าแล้วก็หนูไม่ต้องไปห้ามเพราะถ้าห้ามเนี่ยนะคะเขาก็ยังทำอยู่ดีแต่เขาก็จะแอบคุณนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำยังไงอาจารย์ก็บอกบางทีอาจารย์ก็บอกเขาบางทีอาจารย์ก็จับมือเขามาแล้วก็บอกเขาบอกว่าเป็นห่วงนะรักนะรู้ว่าชอบรู้ว่าอยากกินนะคะแต่ว่านิดนึงได้ไหมเอาหน่อยนึงเอาหน่อยนึงแม่
อือหือ คือกินได้แต่ลดปริมาณหน่อย
ไม่ห้ามแต่นิดเดียว
หน่อยนึงแต่ว่าหนูอย่าไปบอกเขาบอกว่าอ้าวแม่นั่นไม่ใช่นะเนี่ย
อะไรเงี้ยเออ เออเออ
กินไม่ได้นะคุณหมอเขาไม่ให้กิน
อ่า
ตอนนี้ประชดเลยก็จะขอโทษจะกินน่ะมันจะเป็นไงเป็นกัน
อืม อืม
ใช่ไหมคะเหมือนกับเราอ่ะบางทีเรารู้ว่าที่เขาบอกเนี่ยเราก็รู้สึกบางทีเรากลับเข้ามาเรากลับดึกมาอะไรเรารู้สึกผิดอยู่แล้วตอนนั้นก็กลัวนะ
มันอยู่กลวิธีในการที่เรา
ใช่
การบอก
จะพูดแล้วเราก็ในกระทำก็คือจะบอกยังไงนะครับอันนั้นโดยส่วนมากจะเป็นในแง่ของการปฏิบัติตัวเรื่องราวของจิตใจและถ้าในเรื่องของสุขภาพครับเราควรจะห่วงมีโรคอะไรที่บ้างที่
จะพูดเราจะบอกเขาค่ะ ค่ะ
ที่
ท็อปฮิตมาหลักๆเลย
โรคที่เราอาจารย์พบว่าทุกคนเป็นห่วงก็คือคนไม่อยากเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์
ค่ะ
นะคะจริงๆ
อ่า
อืม
แล้วพวกนี้มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์มาก่อนแต่ว่ามันมีเหตุมาก่อน
อือหือ อือหือ
ความดันเบาหวานสูบบุหรี่ไขมันในเลือดสูงอ้วนและเครียดพวกนี้เป็นเรื่องที่มันมี
อือหือ
ต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เกิดผลเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ที่หลังนะคะ
อืม
อืม
ตอนนี้เพราะนั้นบอกว่าจะป้องกันเลยเนี่ยมันซับซ้อนละ
อือหือ
ก็คือจะต้องดูแลสุขภาพมาตั้งแต่อย่างนี้เลยหรือ
อือหือ
โอ้หนุ่ม
ว่าจริงๆอาจารย์พูดให้โหดหน่อยก็บอกตั้งแต่ก่อนเกิดเลย
<laughs>
ก็คือแม่เนี่ยก็ต้องตั้งใจเลยว่าอยากให้ลูกดีเพราะนั้นก็ต้องอารมณ์ดีต้องตั้งใจต้อง
อืม
ค่ะ
ได้ให้ลูกมีน้ำหนักตัวพอสมควร
อือหือ
นะคะไม่ใช่พอ60มาบอกว่าฉันจะรักษาสุขภาพมันไม่ใช่นะคะ
อืม
แล้วก็กายสำคัญใจก็สำคัญนะคะอาจารย์พบผู้สูงอายุบางคนหดหู่ท้อท้อไม่มีอะไรดีเลยแก่แล้วไม่มีอะไรดีเราจะได้ยินนี้บ่อย
อืม
อืม
อาจารย์ก็บอกว่ามีดีแม่มันมีของบางเรื่องที่เราเข้าใจได้ซึ่งเมื่อเราอายุขนาดนี้เราไม่เข้าใจ
อือหือ
อืม
นะคะแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้
บอกต่อสอนต่อหรือ
อืม
สอนต่อค่ะ
อะไรเงี้ยอือหือ
ประสบการณ์ที่เขาผ่านมา
แต่ว่าสอนก็ต้องบอกท่านอีกเหมือนกันว่าสอนนี่ก็ต้องทันสมัยหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้ว่าที่พระภิกษุสอนถ้าจะบอกว่าโยมมันอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
เราไปแล้วสองคนนี้ไปแล้วนะคะแต่พอท่านวอมาพูดอย่างนี้อย่างนี้
หลับหมด
อ๋อเข้ากับสมัย
เอ๊ะ เข้ากับสมัยมันก็ต้องมีวิธีการนะคะ
ต้องร่วมสมัยนิดหนึ่งอีกอือหือ
อีกโรคหนึ่งที่คนโทษค่ะอีกโรคหนึ่งที่คนเป็นห่วงก็คือเรื่องสมองเสื่อมแต่อาจารย์แอบได้ยินว่ามีคนมาออกรายการไปแล้ว
อ่า อ่าใช่ครับผม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้แต่ว่า เวลาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนเข้าใจอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าคนเป็นสมองเสื่อมเนี่ยเป็นเพราะว่าความลืมและอย่างนี้ก็เป็นสมองเสื่อมแต่อีกอันนึงอยากอาจารย์อยากจะเรียนบอกว่าหลายครั้งคนไข้สมองเสื่อมจำนวนหนึ่งเนี่ยค่ะไม่ได้มาด้วยการลืม
อือหือ
แต่อาจมาด้วยพฤติกรรมอารมณ์และบุคลิกภาพที่เปลี่ยนแปลงได้
อื
อ๋อมันคือมันสัมพันธ์กันเหรอคะ
ม
จริงๆค่ะ
ฉุนเฉียวขึ้นหงุดหงิดง่ายขึ้นก็อาจจะเป็นเงี้ย
ใช่ ในเรื่องที่ไม่ควรเป็นหรือบางครั้งมีความหลงผิดนะคะเช่นของหายแล้วก็โทษว่าคนนี้ขโมยเอาไป
อืม อัน
อืม
ไอ้ลูกสะใภ้ที่ไม่เคยเจอกันมา3 ชาติแต่บอกคนนี้มาเขา
<laughs>
อืม
บอกเขาเพิ่งจะมาวันนี้ทำไมถึงต้องว่าเขาขโมย
อืม
นะคะก็อันนี้ผิดปกติแล้วค่ะเรา
อืม
อืม
ต้องชงนละไม่ใช่ว่าไปทะเลาะพูดไม่รู้เรื่องแก่แล้ว
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็เลอะเลือน มันไม่ใช่ค่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในสมองซึ่งเราอาจแก้ไขได้หรือเราอาจจะทำให้มันดีขึ้นได้
ปัจจุบันโรคอัลไซเมอร์มีคนมาปรึกษาเยอะไหมครับเพราะจากเดิมที่ผ่านมาเนี่ยเบาหวานความดันเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยคือเราจะเห็นคนพูดกันมาเยอะแต่หลังๆเนี่ยมีคนพูดถึงเรื่องของผู้สูงอายุกับอัลไซเมอร์และสมองเสื่อมเยอะขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันมีเยอะกว่าที่เราคิด นะคะเดิม
อืม
ค่ะ
อาจารย์เป็นหมอดูแลผู้สูงอายุอาจารย์ก็กล่าวว่าโอ๊ยก็ธรรมดาเพราะสูงอายุก็ต้องเป็นอย่างนี้ได้แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเยอะขึ้นค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ก็พบว่า เนี่ยอาจารย์คิดว่าถ้าอาจารย์จบออกรายการตรงนี้จะต้องมีคนบางคนเดินมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ขาที่บ้านผมก็เป็นอย่างนี้เรานึกว่าเป็นสูงวัยธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสมองเสื่อม
อือหือ
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็อัลไซเมอร์กับสมองเสื่อมต่างกันนิดหนึ่งนะคะสมองเสื่อมเป็นคำใหญ่คำรวมเลย
ยังไงคะ
อือหือ
นะคะโดยที่อัลไซเมอร์เป็นสาเหตุหนึ่งของสมองเสื่อม
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าภาษาชาวบ้านอาจารย์บอกว่าสมองเสื่อมเป็นมะม่วง
อือหือ
อัลไซเมอร์เป็นเขียวเสวย
โอเคเอาเป็นพัน
อ๋อ อ่า
เป็น
ลงไป
ฮะอ่าฮะ
พันมันนะคะมันมีสาเหตุอื่นที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมได้นี่กำลังคิด
อืม <laughs> คิดตามมันเป็นพัน
นึกออกนะนะคะในตะกร้าหนึ่งที่บอกสมองเสื่อมเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
อาจจะมีเขียวเสวยก็คืออาจจะเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
อาจจะมีจากปัญหาหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดีอาจจะเป็นน้ำดอกไม้อาจจะมีแบบยากๆอะไรอย่าง
อ๋อ
อกล่องอกล่องอะไรก็
อื่นอีกหลายอย่าง
อืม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 
ว่ามาอ๋ออือหือ
ใช่ มันมีอีกหลายสาเหตุค่ะนะคะ
อือหือ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละสาเหตุเนี่ยบางอันแก้ไขได้บางอันแก้ไขไม่ได้แต่เราทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นและอยู่กับเขาได้
อือหือ
อย่าง
ค่ะ
แต่ทั้งหมดจริงๆก็คือเราต้องรู้จักสังเกตใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนใกล้ตัวปู่ย่าตายาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลุงป้าน้าอาที่เริ่มอายุเยอะขึ้นแล้วมีพฤติกรรมแปลกไป
แล้วเปลี่ยนไปค่ะ
ค่ะ แล้วอย่าง
โดยส่วนมากจะต้องเป็นอายุสักเท่าไหร่เราถึงควรจะ เริ่ม
จริงๆแล้วเนี่ยเราเจอคนที่เป็นสมองเสื่อมได้ตั้งแต่อายุ 70 ปีนะคะคือจริงๆเราเจอน้อยกว่านั้น40
ค่ะ
ปีก็เป็นได้แต่เจอบ่อยเนี่ยคือสัก70 ปีขึ้นไป
ค่ะ
อืม
นะคะ
แล้วเราในฐานะของลูกหลานเราสามารถช่วยดูแลในมุมนี้ได้ยังไงบ้างไหมคะ
หมายถึงว่าไม่ให้ก็เป็น
ชะลอมันให้น้อยลงหรือว่าไม่ให้
จริงๆอาจารย์คิดว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเขาต้องไม่หงอยเหงาหดหู่
อืม
แล้วเขาต้องมีกิจกรรมการออกกำลังกายและการที่มีกิจกรรมทางสังคมชนิดที่เขาออกไปแล้วก็ไปร่วมด้วย
ค่ะ
นะคะไม่ใช่เป็นนั่งกระจ้องงอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะแต่เขาออกไปปุ๊บมีปฏิสันถารกับคนอื่นช่วยเขาจัดโต๊ะจัดเก้าอี้อะไรทั้งหลาย
<laughs>
อ๋อ
อันนี้จะทำให้สมองเขาดี
ขอให้มีกิจกรรมให้คิดอะไร
มีกิจกรรมแล้วก็ต้องคิด
คือมันจะต้องคิดต่อนิดนึงนะ
อืม
ดูทีวีเยอะๆก็ไม่ดี
ไม่ดีค่ะ
อืม
ไม่ดี
ครับผมนะครับเล่นเกมหรืออะไรก็ว่าไป
มีคนถามเล่นไพ่
ชวนเขาเล่นเกม
เออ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 
เล่นเกมชวนเขาเล่นเกมถ้าเขาไม่เคยเล่นมาก่อนลำบากนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ
แล้วเขาอาจจะมืออาจจะไม่ไหวเท่าแต่ว่าถ้าเขาเคยเล่นไพ่ได้ให้เขาเล่นเถอะค่ะ
อือฮึ
มันจะช่วย
แต่
อืม
ให้คิด
ช่วยแต่ว่าอย่าให้ไปเสียกันทีละ 7-8 พัน
<laughs> เครียดจะแทน
นะคะอีกวันหนึ่งบอกอาจารย์ขานอนไม่หลับเลยค่ะเสียไป 20,000อาจารย์บอกโอ้ไม่ไหว
กลัวจะไม่ 7-8 พันกลัวมันจะมาเป็นหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยนะครับ
เป็นหลักหมื่นค่ะ
เล่นกันในบ้านนิดหน่อย
ค่ะ
ขำๆอย่างนี้น่าจะดีกว่า
ครับผมนะครับวันนี้นะครับนอกจากอาจารย์หมอนะครับแวะเวียนมาที่รายการเรานะครับมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันแล้วนะครับ
อืม
ท้ายรายการครับมีหนังสือมาฝากด้วยนะครับผมนะครับหนังสือของคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขียนเองนะครับมีมาฝากกัน5เล่มครับตอนนี้โทรมาเลย5สายแรกครับง่ายๆแค่โทรมาปุ๊บแจกเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
022480067 ถึง 68โอ้โหดังเลยทันทีนะ
เสียงดังแล้วโทรศัพท์มาแล้ว
ดังทันทีโอ้โหไวจริงๆ
ครับผมนะครับ คู่มือดูแลพ่อแม่นะครับจากสำนักพิมพ์ More of Life นะครับขอบคุณด้วยนะครับผมนะครับและแน่นอนขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะครับเวลาน้อยไปนิดหนึ่งคง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ต้องกวนใหม่ครั้งหน้ามีเรื่องราวคุยคำถามยัง SMS มาอีกเยอะเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณหมอ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะรู้วิธีง่ายๆนะคะในการดูแลคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วร่างกายจิตใจก็สำคัญนะคะวิธีการพูดต้องถนอมน้ำใจกันนิดหนึ่งนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ